สวัสดีจ้า งอกแล้วจ้ะดอกไม้เยอรมันมาปลูกไทยเนาะ อาทิตย์แรกก็ไม่มีฝนเลยจ้ะ พอฝนตกดูอะ ตอนหวานแห้งแล้งจ้ะเนาะ เมื่อคืนนี่หมามาขุดอะไรไม่รู้เนาะ เสียหายไปเวิงหนึ่ง <laughs> เสียหายไปเวิงหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูจ้ะ เห็นไหม ตรงนี้ยังไม่งอก แบบว่าหลายอะเนาะ งอกนิดเดียวหมามาเหยียบจน ดินแน่นหมดละจ้ะ เนาะสงสัยมันจะขุดหนูมั้งนี่
อย่าบอกนะอาแม่งเอาเส้นอยู่ไหนเนี่ย เออใครเคยเราเอาเส้นโน้
นู่น
อะไร
เห็นไหมดอกมัสตาร์ด มัสตาร์ดฉันกำลังงอกเห็นไหม นี่ ตอนหวานนะมันแห้งแล้งมากเลยจ้ะ เห็นไหม
เส้นมันอยู่หลังแต่นี่
อันนู้นจะเป็นต้นปอเทืองจ้ะ ปอเทืองปลูกได้2 วันเองฝนตกขึ้นยังดีด้วย
บอกว่าหาเส้นน่ะ50นอกนี่
โอ้ช่างเขาทำพิษจ้ะทะเลาะกัน2 ทีแล้ว ช่างทำบ้านให้ ทะเลาะกัน เห็นไหมต้นน่ะจะพาเขาไปดูก็ไม่ได้ละเละจ้ะ เละเละแต่ว่ามันงอกแล้วเนาะ งอกดีนะ มัสตาร์ด เนาะ อาทิตย์แรกร้อนจนว่าคิดว่าจะไม่งอกให้แล้วเนาะ หมาก็ชอบเหยียบจ้ะมันมาทุกวันเน้นหมดเลย เน้นหมดเลย
จะบีบยังไงไป บีบยังไงเนี่ย
อันนี้อีกแบบหนึ่งจ้ะ เพิ่งงอกเพิ่งงอก มีแต่รอยหมาเนาะ โอ้โห ฝนตก ฝนตกมันก็ไหลมากองที่เดียวกัน <laughs> มัสตาร์ด ต้นอ่อนมันต้นอ่อนกินได้นะ ดูฟักทอง ปลูกติดกันโพด หลายๆงอกหมดเลยเนาะ งอกหมดเลย งอกหมดทุกเม็ดเลยนะ ฟักทองไอ้ฮอกไกโด นี่ยังงอกต้นน้อยๆอยู่แซะแซะแซะ อันนี้บานชื่นจ้ะ บานชื่นนี่3 วันก็งอก เพราะมันแบ่งไว้นิดนึง นี่ปอเทือง มันไม่มีดิน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันไม่
มาเย้ายบันไดไปให้ดู
มีดิน บางต้น หลากหัวทิ่มหัวตำ เนาะ
เอาไปนู่นอีกนู่น
นี่ที่ปลูกงอกก่อนเพื่อนเนาะ2 อาทิตย์แล้ว กระบองเพชรเขาก็สวยอยู่ กำลังออกดอก
เอาไปเอารถเชื่อมให้ดู
นี่กำลังออกลูก ลูกมีคนจองแล้วนะ <laughs> มีคนจองลูกแล้ว นี่ดอกออกตรงนี้ด้วย แมมมิลาเลียไหมเนาะ เนี่ย นี่ก็แมม หลายอยู่ น่ารักดีเนาะ ต้นกระสังด้วยดกมากลูกกระสังเห็นไหมฮะ โอ้ยไม่เห็นมืด เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วเนาะ โอเคจ้ะ พาดูนิดหนึ่งเนาะ พาดูสวนนิดหนึ่งจ้ะดอกไม้ที่เอามาจากเยอรมัน งอกแล้วเจอฝนงอกแล้ว ใครที่ปลูกก็ ปลูกได้แล้วจ้ะฝนตกแล้วเนาะ มาตอนฉันมามันแห้งแล้งหลายปลูก3 วัน 4 วันก็ขึ้นจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ ชมคลิปด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า